กราบสวัสดีครับ เข้ามาดูแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้มานำเสนอตัวนี้ครับ นี่ สั่งมาจาก Lazada นะครับ นี่ไฟตัวนี้นะ เอ้ยแต่มัน ไฟเป็นตัวนี้ อย่างนี้นะ ในราคา100กว่าบาท100เท่าไหร่110 บาท120 บาทนี่นะครับ สั่งมาตอนนี้ มาดูข้างในกัน ผมก็เลยแกะมา แกะแล้วนะ อันนี้แกะมาแล้ว นี่แกะมาแล้ว แกะมาเสร็จ แกะมา นี่มาดูฐานมัน มันก็มีแค่ฐานก้อนนี้ นี่ครับเป็นฐาน ผมก็เลยว่าจะมาเปลี่ยนตัวนี้ออก ให้มันเก็บไฟได้นานๆสักหน่อย แล้วมาดูน้ำหนักมันว่ามันน้ำหนัก ฐานตัวนี้กับ ฐานที่ผมใช้กับ power bank ตัวนี้ นี่ มาดูกันว่าตัวไหนมันจะหนักกว่ากัน
อันนี้แปลว่าลง 88
ตัวนี้ 2,000 นะครับ ก้อนหนึ่ง ความจุของมัน นี่ครับ เดี๋ยวจะมาลองกัน
12,000 10,000
ไปทำงานเราไป ขอร้องแล้วกัน เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวมาเชื่อมออก
เร็วๆแม่นั่งเป็นเพื่อน
ให้เป็นนี้ใช่ไหม
อืม
เนี่ย
ทำเป็นด้วย
โออา
เดี๋ยวมา
ไม่โตหน้า
ดูว่าน้ำหนักมันตัวไหนหนักกว่า แต่ผมว่าตัวนี้มันเบามาก น่าจะ จุน้อยๆหรือเปล่า
เอาดี
เปลี่ยนออกแล้ว เดี๋ยวมาดู ดูตัวนี้ น้ำหนัก นี่ตรงนี้
ไม่นอนอีกเยอะเลยอ่ะ
1 ขีด มาดูตัวนี้ นี่ ดูนะ ผมว่ามันหนักกว่านะ1 ขีดกว่า ดูตรงๆ ตั้งเอียงหรือเปล่าวะ นี่นะครับ ตัวนี้หนักกว่า ผมจะมาเปลี่ยนใช้เป็นตัวนี้ ดูไฟมันไหม สว่างโล่งเลยครับ โคตรสว่างเลย แต่เผื่อมันจะได้ยาวนานขึ้นครับตัวนี้
อืม ไปทำงาน
เดี๋ยวมาดู โอเคนะ เดี๋ยวผมต่อก่อน
แต่ถึงว่าผิด
เปลี่ยนแผนครับ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้เลย
เออมึงเขียนใหม่มึงเขียนตัวหนังสือผิดอะเด็ก
ใช้ตัวนี้เลย เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวมาดูกัน เรียบร้อยครับ ใช้เป็นตัวนี้เอา โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อย ใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ 4,400 มิลลิแอม ความจุของมัน เอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทน ตัวนี้ก็จะติดไว้ข้างบนเนี่ย ใช้ตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดู EP 2 นะครับ ว่ามันได้กี่ชั่วโมงกัน โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม